อาจจะเป็นช่วงต้นเกมไง นี่ไงโห มาแล้วดาบแซดผมมาแล้ว ตีเร็วด้วย นี่ไงยิงนัดบวกทีละยี่สิบสี่ตึงๆผมบอกเลย บล็อกเร็วเร็วบล็อกเร็วบล็อกเร็ว นี่ไง burst ผม burst ไง โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับแต่คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับเข้ามาอยู่กับการรีวิว skin ใหม่ของ Yorn นะครับ นี่ skin Yorn เฟอร์รอฟรีนะฮะซึ่งเดือนนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ให้เราสะสมจิ๊กซอว์นะครับ โดยการ login นะครับ หรือแชร์เหรียญหรือกดเข้าร่วมโหมดจะอันดับก็ตามนะ ให้ครบ สามสิบ เหรียญนะครับ ก็สามารถมารับ skin Yorn กันได้เลยฟรีๆนะฮะอ่า เสียงพี่แจ๊ดมาเลยนะครับ นี่ skin อะไร อ่านชื่อ skin ด้วยนะ skin เทพเฮ้ยกูจะรั่วนี่มัน skin ชื่อเทพเลยนะ เป็นเทพแบบ L ทอทหารหรือ L N W ได้เป็น L N W วะเทพมาเลย เป็น main Yorn จริงๆควรจะมีนะโอเคไปเดี๋ยวไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่านะฮะ เชี่ยเราเพิ่งนึกได้ก็ดู Yorn เวท Yorn เวทไอ้เหี้ยมันต้องโดนจริงๆ เล่นตัวเกรียนมันต้องเกรียนที่สุดสิวะ ผมจะยิงแบบรืดรืดมันจะรืด มาครับ งงเด้งงเด้เลยครับตอนนี้ คือมาแล้วครับ Yorn เจาะเวท รีวิวธรรมดาโลกมันไม่จำไง เราต้องรีวิวแบบที่เราอยากเล่นมานานแล้วนะครับ ก็อาจจะให้ชิ้นแรกแบบธรรมดามนุษย์ทั่วไปนิดนึงนะครับ ก็แบบ โดนไหม น่าโดนด้วยแต่ไม่ได้อะไรนะครับ มี Holy Thunder แบบน่ารักน่ารักให้ทีนึง เฮ้ยเติม เฮ้ยเติมลงยางบ้างนะ นิ่มชะ โอ้ยิงอย่างเบาเลย <laughs> ไม่ใส่รูนจอกรอบมายิงคีบไม่เข้า นี่ไง Holy Thunder ไปหนึ่งช็อตแบบตึงๆ โอ้ยมันแม่นไปไหม มันแม่นไป เฮ้ยหูยิงแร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 งโอ้โอ้ไม่แรงแล้วผมเจ็บผมเจ็บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Holy Thunder ว่ะ Holy Thunder มันเป็นเล่นไปครับ ตอนนี้ Holy Thunder ผมสร้างงานอยู่ ธรรมดาธรรมดามาว่าไม่มีรูนนะ น่าต้องรีบขึ้นไอ้นี่วะต้องรีบขึ้นดาบแซดนะดอยว่าไม่งั้น damage เราน่าตกนะ ยิงไหมครับยิงโอ้โห ยิงทีแบบเจาะเวทแรงๆอ่ะตึงๆบอกเลยนี่เดี๋ยวขึ้นชิ้นแรกเลยนะครับแต่นี้จะเล่นสายเวทนะครับแบบสายเวทล้วนเลยนะครับ
Hand blade.
ไงวะ
ตัวติดกันไปซะ Dodging is futile.
เอาวะเป็นแบกเป็นตึงตึงตึง เฮ้ยโหมาว่ะ ส่งมาครับส่งมา
An enemy has been defeated.
ไง ยอด เบามาก <laughs> เถื่อนรุ่นศูนย์บ้ามีตีเร็วให้ คุณก็หมิ่นเกินคุณรอดาบแซดก่อน คุณรอดาบแซดก่อนตอนนี้มันยังแบบพูดยากมันยัง มันเป็นช่วงต้นเกมไง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่ไงโห อย่างโหด Feel the Sun อย่างแรงเพราะอะไรคูณเวท ไอ้ส่วนที่เปอร์เซ็นต์เลือดเป็นเวทไง มันเลยเจาะเวทแรง โอ้โหสุดยอด เมื่อกี้ลัมเบอร์บอกเจ็บปะวะไม่เจ็บ <laughs> ไม่เจ็บเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อย่ารอรอเลี้ยงรออยู่ เชื่อมั่นดิผมต้องเชื่อมั่น
จะเบิ้ลข้อโชว์แล้วนะ
มาแล้วมาแล้วผมเริ่มออกของเวทแล้ว เนี่ยยิงแรงมาก
ลมยางบ้างนะ
โอ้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 ใจเย็นจ้ะใจเย็น มันเอากันถึงตายแล้ว คนเทพๆก็ต้องเล่นอะไรอย่างนี้แหละ เล่นธรรมดามันจะเทพยังไง
An enemy has been defeated.
อืมโอ้ยเท่มี ช่วยกันด้วยอันนี้คือแบบว่าเราแบบว่าแบบว่าจัดฉากสุดๆเลยเนี่ย <laughs> ไม่จัดฉากไม่ไหวนะ <laughs> เล่น Yorn สายนี้เนี่ยเวนเดอร์คูณเวทปะคูณเวทน่าจะแรงอยู่นะบวก ศูนย์จุดสาม เอ พี ยอดตึงๆ
ดมควันไปนะน้อง
An ally has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Dodging is futile.
<laughs> ครับตึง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 เฮ้ยนี่ไง ฝนดาวตกเรามี Holy Thunder ด้วยเฟี้ยวเฟี้ยว อืมอืมตกใจตกใจ มาแล้วดาบแซดผมมาแล้วตีเร็วด้วย ว้าเนี่ยยิงแรงบวกนัดละเจ็ดสิบกว่าๆตึงตรึงผมบอกเลย ชิ้นแรกผมขึ้นเลยนี่อืมเอาเป็น
สัญญาเน็ต
โพแล้วกัน นี่ไงยิงนัดบวกทีละยี่สิบสี่ ตึงตึงผมบอกเลย เคลียร์คลิปอย่างเร็ว นี่ไงโห ยอดเอาแล้วเอาแล้วเอากระจริงเอากระจริงผมกดผิดไม่โอเค ยิงอยู่ผมยิงอยู่เฮ้ยผมหลบอยู่ รูดอยู่ผมรูดอยู่ผมรูดอยู่ผมยิงเอาผมพลิกตามไม่ทัน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ทำไปเล่นได้มันมันก็พอได้ <laughs> มันก็เออมันก็พอยิงเข้าอยู่ อย่างนั้นก็ยิงเข้ามากกว่าที่ผมคิดไว้
เติมลมยางบ้างนะนิ่มเชีย
โอเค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 
An enemy has been defeated.
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ยิงเข้ากายภาพเป๊ะๆเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Destroyed a tower.
มาแล้วผมเล่นเป็นสายอโพนี่แล้วก็คือเราจะใช้ skill แล้วก็ยิงได้ด้วยเนี่ยตึงๆ
หลบไปสายหมอกจะแหวน
เนี่ยสายนี้ยิงเร็วมากนะเพราะว่าเราแบบว่าได้ดาบแซดมา
ตัวติดกันไปซะ
ไม่ โอ้ชิบหายแล้ว
An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ย
You have
เฮ้ยแรงอยู่เลย ไม่เบาเลยนะตัวถาทำเลย
An enemy has been defeated. Dodging is futile. Your team has destroyed a tower. Bone charge.
ไม่โดนหรอ
ตัวติดกันไป
ไปครับไปครับ เดี๋ยวเราได้นี้นะหมวกแล้วก็จอเวทเลยตึงๆ
รอพี่เกิดเดี๋ยวจะระเบิดยกทีม
นี่ไง <laughs> เบาจังวะ คาดหวังให้แรงกว่านี้นะเบาไปเบาไปหน่อยไหมล่ะ อ่ามีมียาโพละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีด้วย
หมวกก่อน
เคลียร์คลิปเคลียร์คลิปเลนมังกรกำลังไป
ไม่แรงได้ไง
Dodging is futile. Fan blade.
สายโป๊กสายโป๊กสายโป๊กโป๊กไกลแอะ มันก็โป๊กมันโป๊กไกลกว่าเราเยอะเลย เนี่ยผมโป๊กเร็วเร็วโป๊กเร็วโป๊กเร็ว นี่ไง burst ผม burst ไง ตกใจดิตกใจดิจ่าย damage ได้อย่างรวดเร็ว แต่ไม่แรงนะแต่เร็ว เหมือนเล่นยอนของมีอาร์มเลย feel นั้นเลย ก็คือผมจะตายละ <laughs> เอาผมกลับบ้านที
Your team has destroyed a tower. Bloodbath.
มาบ้าน
เติมลมยาง
Double kill.
นี่ไง
You have
เจอลูดไปเกิด
aced.
โอ้โหอะไรครับเนี่ยสายนี้ก็ ชนะฟินฟิน นี่ไงโหยิงป้อมแบบหืม
Your team has
อือหืออือหือเห็นเลขก็อือหือเลขม่วงขึ้นเต็มเลยครับ
destroyed a
เกิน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 
ดมควันไปนะน้อง
ดมควันไปนะน้อง นี่ไงโหแบบ ลูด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 อือ ต่อยป้อมอย่างเร็วไม่น่าเชื่อนะครับอย่าเอาไปทำตาม <laughs> นี่ เบาเบาอ่ะ สายนี้มันไม่เหมาะสำหรับการละลายแท้งเลยเพราะว่าไอ้สเกลของไอ้ดาบเซตมันไม่เป็นตามแบบ max เลือดอ่ะ แต่ยอมมายิงตาม max เลือดไง สายนี้มันเหมาะสำหรับยิงตัวบางๆอ่ะแต่ว่ายิงได้อยู่พอยิงได้คำๆ นี่ลูดลูดลูด ไง ยอดนะนวัตกรรม <laughs> ยิงยิงเร็วเท่าไหร่วะเนี่ยยิงกันร้อยร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนนี้เรายิงอยู่ที่ อ่านัดเท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าวว้าเริ่มมาเริ่มมาเดี๋ยวต้องผมต้องผมต้องรอเจาะเวทต้องรอเจาะเวทต้องรอเจาะเวท พอมีเจาะเวทแล้วพอตัวผมครบละทำได้ทุกอย่าง ได้ได้ยังได้ได้แล้ว นี่ดูนี่ลูดลูดลูดลวกกันดิลวก เฮ้ยเริ่มแรงแล้วเริ่มแรงเริ่มแรงเริ่มแรง
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Legendary!
เฮ้ย งง งง เจอ Holy Thunder โป๊กจากระยะไกล ไง คุณจะหมิ่นหรือคุณจะอ้าว no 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 ลวกลวก ไงเราจะไว้ก่อนไงผมว่าแบบคือปกติเนี่ยยอมเวลามันลูดเนี่ย มันจะลูดแล้วมันจะแรงทุกนัดเว้ย แต่ของเราแรงนัดเดียวนัดแรก <laughs> เพราะเรามีโอโพ <laughs> ไม่ต้องห่วงครับ อันนี้ที่มันดูแรงหน่อยปกติคือมันเงินนำเดี๋ยวผมยิงปั๊บแดงให้ดู ก็ เบาเบาเบากว่าเยอะนะ แต่ก็พอ ก็อยู่ในใน speed ที่ยังพอรับได้ แต่ว่าถ้าถามว่ามันเบาไหมก็เบาแหละ โดนล่ะ ยิงโบนัสนั้นเป็นพันเลย <laughs> สายยิงเร็ว นี่ไงลัด ออบเจกต์ได้ด้วย ยิงไหมครับ โบ๊ะไม่ใช่เบามากเลย Holy Thunder มันเบาจังไง หรือมันไม่ติดวะเนี่ย
ฝากดูแลป้อมด้วย
<laughs> เบามากเลย <laughs> ยิงลัมเบอร์ไม่ลดเลย ต้องการทารอนมาด่วนด่วน
Your tower has been destroyed.
โอ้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  แปลกแปลกแปลกมากมาก ลองคิดจับได้เดี๋ยวค่อยก็ได้ เดี๋ยวรอดูจังหวะเดียว เฮ้ยแรงอยู่แรงอยู่แต่ว่ายิงตัวบางมันแรงเว้ยแต่ถ้าพอไปยิงตัวแบบอึดๆแล้วมันไม่ค่อยแบบมีไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่
An enemy has been defeated.
โอ้โห ชุดใหญ่เลย
Defeated.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแปลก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  late game เจอกันไม่ late แล้วเนี่ย late แล้ว late game ไอ้หยานมันเก่งกันดิสายผมมันฮาดิ โอเคมีทารอนแล้วผมว่าผมน่าจะแรงขึ้นเยอะ <laughs> ทารอนทีเดียวน่าจะแรงกว่าเซตนี้หลายหลายเซตอยู่นี่ไงรูดทารอนคิดดีๆที่ลงตัว
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
ผมว่ามันจะ หาทางล้อมแล้วปะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
สัมผัสผมสัมผัสได้
Ultimate. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
โอ้วะ เราชนะทีมไป <laughs> เพื่อนแบกมากเพื่อนโคตรแบก เพื่อนโคตรแบก หาทำสุดๆ โอ้โหอันตีไม่โดนโอเค เอาว่ะโอเคนะครับก็ยังคงย้ำเหมือนเดิมยันไม่เด่นเลยไม่ต้องเด่นหรอกสายเนี้ยอย่าเด่นเลยจริงๆเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเล่นสายธรรมดาดีแล้วครับอย่าหาทำ ตื้อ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  ฉันเหนื่อยมากนะเฮ้ยทำเป็นเล่นคุณคุณจะบอกผมไม่ทำ damage ไม่ได้นะผมยิงไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณอย่าหมิ่นพลังอำนาจ damage ผมนะนี่แบบว่าผม broke เยอะมากเลยนะถ้าแต่เกิดสกอร์อย่างนี้นะแล้วแบบบิวปกตินะเดาว่าดอนได้ยิงได้ประมาณแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ up ได้ หาทำอยู่นะครับถ้าออกสายเดิมเดาว่าน่าจะแรงกว่านี้เยอะนะครับก็ไม่มีอะไรมากอันนี้คือจริงๆคือดอยเล่นกับทีมนะเพราะงั้นอันนี้มันคอนเทนต์เฉยๆดอยไม่เอาไปเล่น Solo นะเพราะงั้นใครคิดจะไปทำตามก็คือคิดไว้เลยว่าเสียดาวนะครับเพราะว่าเล่นสายปกติมันก็เล่นยากอยู่แล้วนะสับยอนนะโอเคนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับ skin Yorn ฟอร์รอฟรีนะฮะก็ไปดู เอ็ม วี กันได้วันที่ยี่สิบสี่นี้นะครับแล้วก็มีการแจกท่าเต้นของยอนกันด้วยนะฮะกรอบรูปอะไรอย่างนี้นะครับอ่าประมาณนี้ ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของยอนนะครับ skin เทพนะครับเป็นเทพจริงๆอะเทพแบบเทพตามภาษาไทยเป๊ะๆเลยนะครับภาษาไทยแบบทับศัพท์มาก่อนอะต้องเป็นแบบตัวอะไรนะ L L ทอทหารพอพานนะครับเทพหรือ W ถ้าจะเป็น W นะครับจริงๆมันอาจจะเป็น N หรือทอทหารก็ได้ดอยไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะก็สำหรับ skin นี้เป็น skin ฟรีนะเพราะงั้นใครก็เป็น main Yorn แนะนำว่าควรจะมีจับจองมากมีเสียงพี่แจ๊ดด้วยนะฮะแบบคุ้มๆนะฮะก็ประมาณนี้แล้วการสับการรีวิวเนาะสับยอนสายเวทก็อย่าเอาไปหาทำตามนะนี่ดอยเตือนไว้ก่อนนะเป็นท้ายคลิปเตือนไว้ก่อนนะอย่าหาทำตามเพราะมันอันตรายมากๆนะฮะสายนี้นะครับก็ถ้าพูดถึงยอนสายปกติก็ยังคงเป็นตัวหนึ่งที่ late game ค่อนข้างจะเก่งเกือบสุดในเกมแล้วนะครับเนื่องจาก patch นี้ creep มันค่อนข้างจะเลือดเยอะเนาะการที่มียอนอยู่เนี่ย late game มันยังพอเคลียร์ mega creep ไหวนะครับแต่ถ้าเป็นแบบ carry ตัวอื่นอาจจะตี creep ยากหน่อย creep patch นี้เลือดเยอะมากๆนะครับยอนก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ late game ค่อนข้างจะพึ่งพาได้นะในเรื่องของการจ่าย damage แต่ข้อเสียคือเหมือนเดิมมันโดนล้วงง่ายนะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะครับครับใครที่เพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน